แทนแทนสวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูนิดอีกครั้งวันนี้ในบรรยากาศสวนน่ารักน่ารักที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวๆแบบนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้นอกจากการเรียนของเราแล้วครูนิดมีเพื่อนนักเรียนคนใหม่ที่จะมาเรียนออนไลน์กับเรานะคะเจ้าคนนี้ชื่อว่าน้องความสุขค่ะดูหน้าก็รู้แล้วนะคะว่าน้องความสุขของเรา นั่งลุ้นอยู่ว่าจะได้เรียนอะไรกันนะวันนี้สำหรับต้นไม้ของครูนิดทุกต้นนะคะครูนิดเลี้ยงด้วยความรักเด็กๆเห็นไหมคะการที่เราปลูกต้นไม้จะทำให้อากาศสดชื่นเป็นการเพิ่มออกซิเจนนั่นเองค่ะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันต่อในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่สะกดไม่ตรงมาตรานะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปเรียนพร้อมกันกับน้องความสุขเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะแต่ก่อนจะเริ่มบทเรียนของเราครูนิดมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ลองทายปริศนาคำจากรูปภาพนะคะสำหรับรูปภาพมีอยู่สามรูปเมื่อถอดรหัสออกมาแล้วจะเป็นคำสามพยางค์ค่ะเด็กๆสังเกตดูรูปนะคะภาพแรกเป็นภาพเขียงและมีมีดมีหมูภาพที่สองเป็นภาพปลาและภาพที่สามเป็นภาพรถยนต์ค่ะ เมื่อรวมกันออกมาแล้วจะเป็นคำสามพยางค์เด็กๆช่วยครูนิดคิดหน่อยนะคะติ๊กตอกติ๊กตอกเด็กๆคิดออกหรือยังคะ เยี่ยมมากเลยค่ะมีคนที่ตอบคำถามได้ถูกต้องแล้วสำหรับคำนี้เป็นคำสามพยางค์เฉลยก็คือคำว่า สับปะรดนั่นเองค่ะภาพแรกนะคะเขากำลังสับอะไรบางอย่างอยู่ภาพที่สองปอปลานะคะและภาพที่สามคือคำว่ารถเป็นคำพ้องเสียงนะคะแต่อันนี้ใช้รอโอดอรถสังเกตที่ดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะใช่แล้วค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับตัวสะกดในมาตราแม่กดซึ่งมีตัวสะกดที่สะกดไม่ตรงมาตราหลายตัวเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆสำหรับตัวสะกดไม่ตรงมาตราในแม่กดมีดอเด็กเป็นตัวสะกดที่ตรงมาตรานะคะแต่นอกจากนั้นยังมีพยัญชนะที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดที่ออกเสียงเหมือนมีดอเด็กสะกดอีกหลายตัวมากเลยยกตัวอย่างเช่นจอจานซอโซ่ชอช้างดอชดาตอปะตักถอฐานทอนางมนโททอผู้เฒ่าตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอสาลาสอฤาษีและสอเสือค่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่ารถรอโอถอรถนะคะสังเกตตัวหนังสือสีแดงที่มาสะกดท้ายเสียงสระมันคือตัวสะกดในแม่กดนั่นเองนะคะนอกจากคำว่ารถแล้วคำที่สะกดไม่ตรงมาตราในแม่กดมีคำว่าอะไรบ้างไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคำนี้คือคำว่า ถูกต้องค่ะตำรวจนั่นเองนะคะสังเกตนะคะจอจานเป็นตัวสะกดแต่เมื่ออ่านแล้วจะออกเสียงเหมือนมีดอเด็กสะกดนั่นเองค่ะตำรวจ คำต่อไปค่ะเป็นของกินที่น่ากินนะคะคำนี้คือคำว่าโดนัทนออะทอนัทนะคะมีทอทหารเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงเหมือนมีดอเด็กสะกด คำต่อไปค่ะ เจ้าตัวนี้คือ อูฐค่ะออูถออูฐใช้ถอฐานเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงเหมือนมีดอเด็กสะกดนั่นเองนะคะยังมีคำอีกมากมายที่อยู่ในคำมาตราแม่กดที่สะกดไม่ตรงมาตราเด็กๆไปช่วยกันอ่านพร้อมๆกันกับครูนิดเลยนะคะ คำแรกค่ะคำว่าอากาศสังเกตตัวหนังสือสีแดงนะคะทำหน้าที่เป็นตัวสะกด สอศาลาเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดค่ะไปกันต่อที่คำถัดไปนะคะ มงกุฎใช้ดอชฎาเป็นตัวสะกดมงกุฎดอชฎาหยักเดียวนะคะเด็กๆคำต่อไปค่ะอนุญาต สังเกต ชีวิต จิตใจ ไปกันต่ออีกค่ะ บิณฑบาตสังเกตนะคะบิณฑบาตจะไม่มีรอเรือมาต่อท้ายแต่ถ้าตักบาตรเราต้องไปรอจะมีรอเรือต่อท้ายเดี๋ยวจะได้เรียนในบทถัดๆไปนะคะบิณฑบาต กากบาทเห็นไหมคะออกเสียงบาทเหมือนกันแต่ตัวสะกดไม่เหมือนกันนะคะกากบาทตัวนี้เงินเหรียญบาทก็ใช้บอาทอบาทแต่ถ้ามีดบาดมือต้องเป็นบอาดอเด็กสะกดนะคะ คำต่อไปค่ะเศรษฐี อาวุธ วิทยุ ตรวจงาน ไปต่อกันค่ะกฎหมายสังเกตนะคะคำว่ากฎหมายจะใช้ดอชฎาคือมีหยักเดียวนะลูก แต่ถ้าเป็นคำว่าปรากฏ จะใช้ตอประตักเป็นตัวสะกดตอประตักมีสองหยักย้ำอีกครั้งนะคะกฎหมายใช้ดอชฎาหยักเดียวค่ะส่วนปรากฏใช้ตอประตักสองหยักค่ะเด็กๆกระดาษ คำต่อไปค่ะประกาศ โอกาสสังเกตนะคะประกาศหรืออากาศจะใช้สอศาลาแต่ถ้าเกิดโอกาสเราใช้สอเสือให้เราคิดว่าโอกาสถ้าเราทำเสียไปแล้วมันก็จะหายไปนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสใช้สอเสือเป็นตัวสะกดค่ะ ก้อนอิฐ ไปต่อกันค่ะเด็กๆ คำต่อไปค่ะ เกลียดชัง กลอเอียดอเกลียด อันนี้สะกดตรงมาตราใช้ดอเด็กนะคะ แต่จะมีอีกสองคำที่สะกดไม่ตรงมาตรานั่นคือคำว่า รังเกียจ จะใช้จอจานสะกดนะคะ รังเกียจ อีกคำหนึ่งค่ะ เกียจคร้าน สังเกตไหมคะ ถ้าเกลียดชัง ใช้ดอเด็กสะกดตรงตามมาตรา แต่รังเกียจและเกียจคร้าน จะใช้จอจานเป็นตัวสะกดค่ะ คำต่อไปค่ะ เตาแก๊ส กอแอสอ ไม้จัตวา อขออภัยค่ะ ไม้ตรีแก๊สนะคะ จะใช้สอเสือ แต่ถ้าก๊าซจะใช้ซอโซ่เป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปค่ะ มนุษย์ ยังไม่หมดนะคะ ครูนิดมีอีกค่ะ คำต่อไปค่ะ ประโยชน์ ใช้ชอช้างสะกด แต่ออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกด คำนี้เวลาเขียนคำอ่าน ออกเสียงหอยอโอดอโยดนะคะ ถ้าใครเขียนคำอ่านว่าประโยชน์ แสดงว่าเขียนคำอ่านไม่ถูกนะคะ ประโยชน์ คำต่อไปค่ะ พืชผัก แหวนเพชร เกษตร สุจริต และคำสุดท้าย พัฒนาค่ะ เมื่อเด็กๆได้ฝึกอ่านแล้ว ครูนิดอยากให้เด็กๆสรุปความรู้เป็นรูปแบบของ Mind Mapping เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เรามาเริ่มไปพร้อมกันเลยค่ะสำหรับคำมาตรากฎนะคะ ลักษณะของคำคือคำที่มีตัวสะกดดังนี้ค่ะ มีทั้งหมดอยู่ สิบหก ตัวนะคะ แบบที่ครูนิดได้พาเด็กๆอ่านไปแล้วนั่นเองนะคะ ลักษณะของคำก็คือ ทั้งหมดนั้นทำหน้าที่เป็นตัวสะกดที่ออกเสียงเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะ ตัวอย่างของคำเช่นคำว่า ชีวิต ประกาศ สวัสดี มงกุฎ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นี่คือ Mind Map ที่จะทำให้เราเข้าใจคำในมาตรากฎที่สะกดไม่ตรงมาตรานะคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับมาตราแม่กดนะคะ ซึ่งมีทั้งตัวที่สะกดไม่ตรงมาตรา มีหลายตัวเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะอ่านคล่องอ่านเก่งในคำมาตราแม่กด ฝึกอ่านเยอะๆนะคะ หรือดูคลิปนี้ย้ำๆเพื่อจะได้เข้าใจและจดจำคำได้มากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ครูนิดและน้องความสุข ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ สวัสดีค่ะ